สวัสดีจ้า มี เอฟ ซี ส่งของมาให้เด้อพี่น้องเอ้ย
อันนี้มาใส่นี่ก็บอกแกะเลยละเป็นจักไม่ยั้งอยู่นะคะอันนี้มาใส่นี่อาจังอาจัง
ผู้ส่งอยู่ตรงไหนนี่
อ่านไปก่อน ผู้ชงยังบ่ทันฮู้จักผัดกระเตีย
ก็ว่ามีผู้ส่ง
เอามันเป็นไปบ่ได้ว่ามันมาทางใด
อืมไม่ได้ซื้อข่อยนวลจันทร์
นวลจันทร์
อืมไม่ซื้อข่อย
เบอร์
แต่ว่าไม่ซื้อผู้ส่ง เอฟ ซี ใจดีทั้งไหนเนาะส่งมาให้นี่นี่เด้อ
อันนี้
หาผู้ส่งก่อน
อุ้ยตายแล้วลูกกู
คุณทวัฒน์พี่น้องเอ้ยซื้อผู้ส่งนี่คุณทวัฒน์
คือผู้ใดคุณทวัฒน์
อีหยัง คุณทวัฒน์ลิมมั่นส่งให้ข่อยนวลจันทร์แดนกระใสอ่านชื่อถือบ่ถือกับบ่รู้เด้อ เอฟ ซี เอ้ยแม่แห่งปึกอยู่นี่เด้ชื่อเพิ่น
ใช่ไหม
นี่เด้
คุณคุณทวัชชัย ลิมมั่งบ่
ลิมมั่น
นวลจันทร์แดนกาใส
อืมคุณธวัชชัย
อยู่ที่ไหนวะค่ะอ่ะเปิดออกเลยรู้จักชื่อเขาแล้ว
คุณธวัชชัยเด้
มันคืออะไรอยู่ในในนั้น
อส่งของมาให้เมียนะมันเป็นอย่างนอมันคืออะไรเนาะคงสิบ่แม่นระเบิดหรอกเนาะพี่น้องเนาะคงสิบ่แม่นระเบิดดอก
ว้าวซื่อๆมันก็ติดเหลืองโอ้รู้จักหยังระบงระเบิดมันก็บ่มันบ่ได้ศึกษาเบิ่งอันนี้ก็ใช่ไหมมันเบื่อแต่เต้าเบิดมือเต่ามันมีสีฟ้าสีปีงเดินมามันทับทาพุดพุดโผโผ
ผู้ใดเนาะผู้ใจดีส่งหยังมาให้แม่แท้เนาะ
มาอีกแล้ว
คุณยายคุณยายมันคือหยังคุณยายมันคืออะไรคะอู้ยายคือหลายอย่างค่ะอู้ยเจ้าคือหูจักว่าข่อยอยากได้มุ้งข่อยคือเจ้าคือหูจักข่อยว่าข่อยอยากได้มุ้งแท้คุณธวัชชัยปานมานั่งอยู่ในใจข่อยแท้
อืม อืม
อีหลีข่อยคิดอยากได้มุ้งข่อย
ก็พอดีแล้วเอาไปกาง
ข่อยอยากซื้อมุ้งพอดีมุ้งน้องอาบอีหลี
แม่นมันน้อยอยู่บ่
โอ้ยน้อยจังได้สิบฟุตพุ่น
อันนี้นะ
ว่าสิบฟุตพุ่นได้แม่
โอเค อ่า
ใหญ่เต็มห้องเลยแหละ
โอ้ ก็เอาออกตัวเก่าไปซักเลยมื้อนี้ ก็ใส่ลังอันนั้นละเมือรถเอ้ยหักเอาออกมาเบิ่งก็มันมีกี่ชิ้นนับก่อน
เออก็แกะออกอยู่เข้าใจอยู่ ไม่หลายดอก่
หนึ ง หนึ่งชิ้นนะคะ
โอ้เป็นเสื้อผ้ากันหนาว โอ้ของข่อย
ของแม่มันอัน
อืม
อ่าพอดี
ตัวใหญ่แม่
พับดีๆสิใส่ลังเลย
เดี๋ยวเราจะบุญก่อนนะของแม่ละมั้งของข่อยละ
อ่ะอ่ะ
ของข่อยเสื้อกันหนาว
เอาบอกให้พับบ่พับ โอ้ คนส่งก็ฮอดเมื่อยอันนี้สิ
อันนี้เหรอ
โอ้แล้วน้ำลายเลยเนาะ
เสื้อผ้าข่อยแม่เอ้ย เสื้อตัวใหญ่ แม่นี่แต่เสื้อผ้าข่อย
ทิ่มออกไปซังมาโหงน้ำลาย
แม่นจ้ามีแต่ตัวสวยๆพวกเนี้ย ใส่เดียวกันกับแม่เลยโอ้ขอบคุณหลายๆเลยจ้ะคุณธวัชชัยจ๋าขอบคุณหลายๆ เจ้าก็เป็นผู้ชายเนาะชื่อเจ้าน่ะ
ผู้ชายบ่
แม่นธวัชชัยนี่คือผู้ชายชื่อผู้ชายจ้ะ
บ่
ธวัชชัย คือผู้ชาย
อืม
สวยคักจ้าขอบคุณหลายๆเจ้าเจ้าคือเลือกเป็นแท้คุณธวัชชัยเจ้าคือใจดีแท้
ผู้อื่นบ่ได้ใจดีปานนี้
แม่น
ผู้อื่นมี
ผู้ชายน่ะมีหน่อยที่สิใจดี
ผู้อื่นได้มีแต่เหยียกย่ำให้เฮาจมดิน
ขอบคุณหลายๆเด้อธวัชชัยจ้าของใหม่จ้าแกะกล่องในป้ายทุกตัว
ของใหม่เด้อแม่นของเก่าได้รถเอ้ย พับดีๆนะรถเอ้ยพับใส่ลังเลยเอาขึ้นเมื่อนะหนูกัดได้
ภาพเฮ็ดหยังแม่แล้วก็ไปใส่คือเก่าล่ะ
ใส่กับแม่นอยู่พับก่อนสิไปใส่รถบ่มื้อนี้เขาต้องซักซะก่อน มันเฮ็ดขยุกขยั่วอยู่ค่ะพับมาอย่างดีแล้วก็ใส่ลังเลย กี่ชิ้นแล้ว
บ่หลาย
ไม่ยังอันน่ะของลูก
ของบุญรอด
อันนั้นระบบบึ้ง
เสื้อผ้าบุญรอด น่ารักแท้
หนึ่งชิ้นยามหนาวใส่ให้หนู
แม่นอีกจักหน่อยพุ่นละ จักหน่อยก็หนาวแล้วนี่เห็นบ่พอดีบุญรอดเลยโอ้ขอบคุณหลายๆเลยจ้ะขอบคุณหลายๆ
พอดีนะ
ขอบคุณหลายๆเด้อคุณธวัชชัยเจ้าใจดีค่ะข้อยให้เจ้าเป็นพ่อข้อยผู้หนึ่งได้ไป
กับอายุเท่าไหร่
อายุเท่าใดก็ช่างเป็นพ่อคือเก่า
มันซ้ำเดียวคุณบอก
เท่าใดก็ช่างข้อยนับถือเลาเป็นพ่อข้อย
ใจง่ายแท้
ว้ายหายากเด้ผู้
ไม่เห็นหน้าก็เว้า
ผู้ชายสิมาใจดีนำข้อยนี่ แต่น้องนุ่งเขาก็บ่ได้ใจดีปานนี้นะ
เอาพูดไป พูดไป
อันแม่แม่ก็บ่อยากแก่เนาะมันใหม่อยู่เนาะ
อืม
แม่ก็บ่อยากแก่เอาไว้ให้บุญรอดใส่ก่อน
แกะเบิ้งนี่แหละมันมีกี่อัน
บ่มันหลายตัวอยู่
ไม่งั้นก็นับ เขาให้นับ
โอ้ยหลายโพดแม่เอ้ย
เครื่องสินค้ามากี่ชิ้นกี่ชิ้นต้องนับออกให้ เอฟ ซี เบิ้ง
หลายค่ะอีหยัง
เบิ้งอืม
อีหยังนะมันคืออีหยังนอพี่น้อง
นั่นก็แนวนั่นแล้ว
ท้องอีหยังนอ
ช่องเงิน
แม่เปิดเบิ่งกันนะบ่แม่นดอกเงินเขาคือหลายจัน
อ่าน เขาให้อ่าน
จดหมายด้วยจ้า ถึงแม่น้องบุญรอดขอโทษที่ส่งของมาให้ช้า พอดีสั่งเสื้อหนาวไปหลายตัว สั่งเสื้อหนาวไปหลายตัว รอวันส่งพร้อมกัน
หันหน้ามาพี่ หันหน้ามาใส่จอ
คอยบอก
เออ วัดให้กันเอียงไปหาหน้าเพิ่นอยู่
เอา
เออ
ถ้าเสื้อกันหนาวส่งพร้อมกัน
อ่ะจิ้มจิ้ม
แต่ต้องรอนาน รอแล้วรอเล่ากว่าจะมาก็เลย
ส่งมาก่อนเหรอ
ได้ส่งมาบางส่วนมาก่อนค่ะ เสื้อบางตัวของน้องดูอาจเล็ก เพราะสั่งในเพจ ไว้คราวหลังจะส่งมาให้ใหม่นะคะ จากพี่มะลิวันค่ะ เอฟ ซี
ไม่ยิง
ทุกๆคน สายลุงพลน้องรอดด้วยค่ะ
ไม่วัด
ปลอที่อยู่ผู้ฝากอาจจะไม่ใช่ ชื่อพี่
อ๋อ
เพราะฝากคนอื่นไปส่งให้เขา
โอ้ได้แล้ว
ขอบคุณค่ะ คุณมาริวันค่ะ
ชื่อผู้ใดก็
กะจังว่าแม่ว่านี่แหละ จังว่าเนาะ คือสิเลือกเป็นคันเป็นผู้ชายนั่นนะแม่ก็ว่าเออคือสิดีแท้จังใดก็คือเก่าล่ะจ้ะผู้ส่งผู้ส่งแม่ก็นับถือ ผู้ฝากผู้ซื้อให้คุณมาริวันนี่ แม่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆจ้าที่เห็นอกเห็นใจสิอยากให้บุญรอดใส่เสื้อกันหนาว แม่ก็ดีใจหลายจ้ะมีคนฮักแพงน้องฮักแพงน้อง
โอ้ย
ดีกับเฮาสองคนแม่ลูก ถึงบางถึงบางเทื่อกะ คือว่าล่ะเนาะ คนเฮาก็มีมักแล้วก็บ่มีบ่มักนำมันก็ธรรมดาล่ะจ้ะแม่ก็พยายามทำใจแล้ว ก็ดีละจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อ ที่ส่งของมาให้แม่ดีใจหลาย มีแต่ของใหม่ๆทั้งนั้น ขอบคุณเจ้าเด้อมะลิวัลย์เนี่ยเจ้าเจ็บเจ้าไข้เจ้าจนเด้อ ให้เจ้าอยู่ดีมีแรง อยู่กับครอบครัว ให้เจ้ามีความสุขหลายๆ เจ้ามีเงินมีทองใช้อย่าได้ขาดมือ คือจั่งเจ้าให้แม่มานี่ล่ะ เจ้าเป็นคนดีสำหรับแม่ แม่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ มาหามาเบิ่งของต่อเนาะ มีหนังแน่ อันนี้อิหยังงอนี่ กางเกงบ่กระเป๋าบ่ อิหยังลูก หืม อิหยังอ๋อ โอ้ยเอื้อมบอกมีแต่ผักขาเออกระเป๋าอีแม่ กระเป๋าพอดีเลย ไปใส่ของใส่นั่นใส่นี่ นอกนั้นมีแต่เสื้อผ้าบุญรอดแล้วโอ้ยดีค่ะคุณแม่ใหม่ค่ะพี่น้องจ้า แต่ที่ถูกใจขอหลายมันมุ่งนี่ล่ะ ข้อยคิดอยู่ อืม ก็อยากได้อยู่มุ่ง เจ้าเพิ่นเอาให้ข้อยมาพอดี
เชื่อแล้วนะคะ
โอ้ยมันสิเสื้อข่อย
ว่าเขาส่งให้เท้าก็เชื่อเท้าเลยเนาะ
เสื้อผ้าข่อย บ่ก็เสื้อผ้าข่อย
อันนี้ดิอันนี้ดิ
เสื้อจัง แยกไว้อันนี้ของข่อย
อัน นี่งามแต่รถ
เนื้อก็จังว่าเราเลือกสวยค่ะกันนะ
เออ พอดีไอ้รถพอดีหมดพอดีเลยค่ะ
พอดีแม่พอดีของ
โอ้สิบเอ็ด
พอดีของนางเลยก็แม่ก็ซบคลิปไปเลย
คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ
ตัดไปเลย